สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจชีวิตและช่วงเวลาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันครับ
สวัสดีค่ะ
เรามีเอกสารที่น่าสนใจหลายชิ้นเลย ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนกับราชวงศ์ชิงของจีน
ค่ะ
แล้วก็บันทึกเกี่ยวกับการทหารยุทธศาสตร์ต่างๆ ของพระองค์
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีมุมมองที่น่าสนใจมาก คือมองพระองค์ในฐานะต้นแบบวีรบุรุษตามแนวคิดวัฒนธรรมประเพณีด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะกลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญออกมา เพื่อให้เข้าใจว่า เอ๊ะ พระองค์ต้องเจอกับความท้าทายอะไรบ้าง
อืม
การตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญ แล้วก็ความสำเร็จในการกอบกู้ชาติ สร้างชาติขึ้นมาใหม่หลังกรุงแตก
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์กับจีน กับการรวบรวมแผ่นดินที่แตกแยกเนี่ยนะคะ
ใช่ครับว่าพระองค์ต้องรับมือยังไง
เราก็จะมาดูกันค่ะว่า เอกสารเหล่านี้ให้ภาพพระองค์ในฐานะผู้นำที่ต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆยังไงบ้าง ทั้งบทบาทนักการทูต นักรบนะคะ
ครับผม เอาละเริ่มต้นกันที่ภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับ มีเอกสารบางส่วนพูดถึงความเป็นไปได้ที่พระองค์อาจจะทรงมีเชื้อสายจีน
อ๋อ ค่ะ
บอกว่าพระบิดาหรือไฮฮองเนี่ยเป็นชาวจีนแต้จิ๋วอพยพมาจากกวางตุ้งสมัยราชวงศ์ชิง
ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะคะ ว่ามันอาจจะมีผลต่อมุมมองเรื่องความสัมพันธ์กับจีนในเวลาต่อมาหรือเปล่า
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของพระองค์เลยก็คือ หลังกรุงแตกปี 2310 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นท่านเป็นพระยาวชิระปราการ
ครับ ท่านก็ตัดสินใจนำกำลังส่วนหนึ่งตีฝ่าวงล้อมพม่าออกมา
เป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ของการรวบรวมผู้คน
แล้วก็สามารถยึดกรุงศรีอยุธยาคืนได้ใน7 เดือนเองนะครับ
เร็วมากค่ะ
ก่อนจะย้ายราชธานีมาที่กรุงธนบุรี
ค่ะ ซึ่งทำเลตรงนี้ก็เหมาะกว่าในแง่ยุทธศาสตร์ การป้องกันตัวการค้าขายด้วย
ทีนี้มาลงรายละเอียดประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือความสัมพันธ์กับราชวงศ์ชิงของจีน
เอกสารบอกว่าช่วงแรกนี่ไม่ราบรื่นเลยนะคะ
ใช่ครับ ช่วงพศ 2310 ถึง 2313 นี้จีนมีอคติกับพระองค์มาก ทำไมล่ะครับ จีนน่าจะอยากได้พันธมิตรไปสู้พม่าไม่ใช่เหรอครับ
คืออย่างนี้ค่ะ ราชสำนักชิง โดยเฉพาะจักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยมองว่าการที่พระองค์ขึ้นมาเป็นกษัตริย์หลังกรุงแตก มันเหมือนการฉวยโอกาสช่วงวิกฤต แล้วก็ผิดทำนองคลองธรรมและชาติวรรณะ
อ๋อ เพราะว่าไม่ได้ศึกเชื้อสายจากราชวงศ์เดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยกย่องทายาทของกษัตริย์อยุธยาขึ้นมาด้วย จีนค่อนข้างยึดหลักการตรงนี้
ถึงขั้นไหนครับความไม่พอใจนี้
ถึงขั้นที่ว่าจักรพรรดิเฉียนหลงไม่ยอมรับพระราชสารที่ส่งไปเลยนะคะ
โห
แล้วยังสั่งให้หลี่ซื่อเหยาซึ่งเป็นขุนนางใหญ่ที่ดูแลแถบกองตุ้งกวางซีติดกับเราเนี่ยร่างหนังสือต่อมาตำหนิอย่างรุนแรงเลย
อืม แรงเหมือนกันนะครับ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่ทำให้จีนไม่พอใจ
มีค่ะ มีเรื่องของม่อซื่อหลิน เจ้าเมืองพุทไธมาศหรือที่เรียกว่าเหอเซียนนะคะ
อ๋อครับ
คุณเนี้ยเขาสนับสนุนทายาทอยุธยา คือเจ้าจุ๋ย เจ้าสี่สังขัน แล้วก็ใส่ความพระเจ้าตากสินไปทางจีนด้วย
อ้าวยิ่งไปกันใหญ่เลยสิครับ
ใช่ค่ะทำให้จีนยิ่งไม่ยอมรับเข้าไปอีก
แล้วอะไรทำให้ท่าทีจีนเริ่มเปลี่ยนไปล่ะครับ ในเมื่อติดเรื่องหลักการขนาดนี้
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ คือถึงแม้จีนจะยึดหลักการ แต่ก็ต้องมองความเป็นจริงด้วย
ความเป็นจริงที่ว่าคืออะไรครับ
คือจีนเองก็รบกับพม่าอยู่เหมือนกัน แล้วก็อยากให้สยามช่วยสกัดทัพพม่าที่อาจจะแตกหนีมาทางเรา
อ๋อครับ
แล้วพอถึงช่วงพศ 2313 314 จีนก็เริ่มเห็นแล้วว่าทายาทอยุธยาที่ม่อซื่อหลินหนุนหลังอยู่นะคะ ดูจะอ่อนแอเกินไป ไม่น่าจะรวบรวมบ้านเมืองได้จริง
ในขณะที่พระเจ้าตากสินหรือที่จีนเรียกตอนแรกว่ากันเอินชื่อ
ใช่ค่ะ การเอินชื่อกลับพิสูจน์ให้เห็นว่าท่านควบคุมสถานการณ์ได้สร้างเสถียรภาพได้
มีเหตุการณ์อะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไหมครับ
มีค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือตอนที่พระองค์ส่งเชลยพม่าคนสำคัญ ชื่อเซี่ยตูเอี้ยน ไปให้ปักกิ่งตามที่จีนเคยขอมาในปี 2314
อ๋อ อันนี้เป็นการแสดงความร่วมมือ
ใช่ค่ะ แสดงความร่วมมืออย่างชัดเจนทำให้จักรพรรดิเฉียนหลงพอพระทัยมาก ถึงกับมีรับสั่งไปที่หลี่ซื่อเหยาว่า อย่าได้เฉยเมยเย็นชาเสียทุกกรณี
เป็นสัญญาณไฟเขียวประกายแล้วนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ว่าพร้อมจะคุยแล้วนะ
แล้วเรื่องม่อซื่อหลินล่ะครับ จีนยังเชื่อเขาอยู่ไหม
หลี่ซื่อเหยาเองก็เริ่มสงสัยม่อซื่อหลินแล้วเหมือนกันค่ะ ว่าเอ๊ะ อาจจะมีเป้าหมายส่วนตัวแอบแฝงหรือเปล่า
ครับ
จีนก็เลยค่อยๆ เปลี่ยนท่าที คือไม่เข้าข้างฝ่ายไหนชัดเจนในความขัดแย้งระหว่างพระเจ้าตากสินกับม่อซื่อหลิน มองว่าเป็นเรื่องของนอกแคว้นไป
แสดงว่าปัจจัยเรื่องความมั่นคง ผลประโยชน์ในทางปฏิบัติ เริ่มสำคัญกว่าเรื่องหลักการสืบราชวงศ์แล้ว
ใช่ค่ะ ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือที่เราเรียกว่า real politics มันเริ่มเข้ามามีบทบาท จีนคงมองว่าถ้าปฏิเสธพระเจ้าตากสินไปเลย ก็อาจจะผลักให้ท่านไปเข้ากับพม่า ซึ่งจีนก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
แล้วการยอมรับอย่างเป็นทางการจริง ๆ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ก็หลังจากพศ 2315 เป็นต้นมาค่ะ พอจีนเห็นว่ากรุงธนบุรีมั่นคงแล้วจริง ๆ และพระเจ้าตากสินก็พยายามสร้างสัมพันธ์ที่ดีมาตลอด จักรพรรดิเฉียนหลงก็เลยทรงยอมรับในที่สุด
มีเหตุผลประกอบการยอมรับไหมครับ
มีค่ะ ทรงให้เหตุผลว่าการเปลี่ยนราชวงศ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้ในหลายอาณาจักร อย่างเช่น อันนัมหรือเวียดนาม แล้วการกระทำของพระเจ้าตากสินก็ดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่การตอบโต้พม่าเป็นหลัก ร่องรอยการทรยศแย่งชิงบัลลังก์ก็ไม่ประจักษ์ชัดเจน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วเอกสารจีนหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเรียกพระองค์ว่าเจิ้งเจา
เจิ้งเจ้า
ค่ะ หรือแต้อ๋อง ซึ่งก็คือกษัตริย์เจิ้ง เป็นการยอมรับสถานะกษัตริย์อย่างเป็นทางการจากเดิมที่เรียกการเอินชื่อ ซึ่งอาจจะเหมือนผู้นำท้องถิ่น
การเปลี่ยนชื่อเรียกนี่ถือเป็นการยกระดับความสัมพันธ์เลยนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็นำไปสู่ความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นด้วย
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การที่จีนยอมขายยุทธปัจจัยสำคัญอย่างกำมะถันกับกระทะเหล็กให้เราถึง 2 ครั้งในปี 2319 กับ 2320
ทั้งที่เป็นของต้องห้าม
ใช่ค่ะ เป็นสินค้าควบคุมเลย แสดงว่าจีนเริ่มไว้ใจเรามากขึ้นแล้ว
แล้วความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นส่งคณะทูตชุดใหญ่ไปจีนปี 2324 เลย
ใช่ค่ะ คณะทูตชุดนั้นนำโดยพระยาสุนทรอภัย มีเรือไปต้อง 11 ลำนะคะ
โห เยอะมาก
นำทั้งเครื่องราชบรรณาการ ทั้งสินค้าไปค้าขาย ไปขออนุญาตเปิดการค้าที่เอกหมึง หนิงปอ แล้วก็ขอจ้างคนจีนนำเรือไปค้าขายต่อที่ญี่ปุ่นด้วย
เป็นความพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะจักรพรรดิเฉียนหลงก็ต้อนรับอย่างดีนะคะ ให้ของรางวัล ให้สิทธิพิเศษทางการค้ายกเว้นภาษีให้ด้วย
ฟังดูดีมากเลยครับ
แต่มันมีเรื่องน่าเศร้าค่ะ คือพระยาสุนทรอภัยท่านเสียชีวิตที่ปักกิ่ง
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แล้วพอคณะทูตที่เหลือเดินทางกลับมาถึงไทย ก็ปรากฏว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงถูกสำเร็จโทษไปแล้ว
ครับ
วัสดุก่อสร้างต่างๆ ที่ซื้อมาจากจีน ก็เลยถูกนำไปใช้สร้างพระบรมมหาราชวังในสมัยรัตนโกสินทร์แทน ก็เป็นอันปิดฉากความสัมพันธ์กับจีนในยุคกรุงธนบุรีไปค่ะ
เป็นเรื่องราวการทูตที่ โอ้โห พลิกผันจริง ๆ นะครับ จากจุดที่แบบว่าถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงมาสู่การยอมรับแล้วก็ร่วมมือกันได้
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนว่าการสร้างชาติมันไม่ได้พึ่งแค่การทูตอย่างเดียว การทหารนี่ก็สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยค่ะตอนนั้น
ครับ เอกสารอีกชุดก็ให้ภาพความสามารถด้านนี้ของพระองค์ไว้น่าสนใจมาก
แน่นอนค่ะ เพราะสถานการณ์ตอนนั้นคือบ้านเมืองแตกเป็นเสี่ยงๆเลย เป้าหมายหลักทางการทหารของท่านก็เลยมี 3 อย่างใหญ่ๆ
มีอะไรบ้างครับ
1ก็คือปราบชุมนุมต่างๆ ที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ เพื่อรวมแผ่นดินให้ได้ก่อน
ครับ อันนี้สำคัญสุด
2 คือป้องกันอาณาจักรจากศัตรูภายนอก โดยเฉพาะพม่าที่ยังจ้องจะมาตีอยู่เรื่อยๆ และ 3 ก็คือขยายอำนาจ ขยายอิทธิพลของกรุงธนบุรีออกไปค่ะ
การปราบชุมนุมภายในนี่ผมว่าน่าจะเป็นงานช้างชิ้นแรกเลยนะครับ เพราะแต่ละก๊กนี่ก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ แต่ละชุมนุมมีผู้นำที่เข้มแข็ง มีฐานอำนาจเดิมอยู่แล้ว ทั้งพิษณุโลก พิมาย นครศรีธรรมราช หรือเจ้าพระฝางทางเหนือ
และพระองค์ทำยังไงครับ ในเมื่อเริ่มต้นด้วยกำลังที่น้อยกว่า
เอกสารบางชิ้นอ้างถึงแนวคิดของนักประวัติศาสตร์อย่างมรวสมณชาติสวัสดิกุล หรือพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ ท่านชี้ว่าตอนแรกพระองค์อาจจะลองไปตีกลุ่มที่แข็งๆก่อน แต่พอไม่สำเร็จก็ทรงปรับแผนหันไปรวมกลุ่มที่อ่อนแอก่อน เพื่อสร้างฐานกำลัง แบบว่าค่อยๆสะสมกำลังไป
แสดงว่ามีความยืดหยุ่นในการวางแผนสูงมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วผลลัพธ์เป็นไงครับการปรับแผนครั้งนั้น
ก็น่าทึ่งมากครับ ภายในเวลาแค่ 3 ปีหลังตั้งกรุงธนบุรี พระองค์สามารถปราบชุมนุมสำคัญสำคัญได้เกือบหมดเลย
โอ้โห เร็วมาก
ทั้งชุมนุมเจ้าพิมาย ปี 2211 ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ปี 2212
ที่นครศรีธรรมราชนี่มีเรื่องเล่าว่าท่านทรงอภัยโทษให้เจ้าหนูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทรงแสดงพระเมตตา แล้วก็ชุมนุมเจ้าพระฝางที่เป็นพระนอกรีตปี 2213 ทำให้รวมหัวเมืองเหนือได้สำเร็จ
สุดยอดจริง ๆ นะคะที่รวมชาติได้ในเวลาสั้นขนาดนั้น ทั้งที่เริ่มจากศูนย์
ครับ นักประวัติศาสตร์ก็ยกย่องว่าท่านอาศัยกำลังความสามารถและสติปัญญาของพระองค์เองจริง
พอรวบรวมภายในได้ระดับหนึ่งแล้วก็ต้องหันมาเจอศึกนอก คือพม่า ซึ่งรบกันดุเดือดตลอดเลยใช่ไหมคะ
ๆ ตลอด 15 ปีในรัชกาลนี้ มีศึกใหญ่กับพม่าถึง 9 ครั้งนะครับ
โห 9 ครั้ง
แต่ถ้าจะให้ยกตัวอย่างศึกที่เด่นๆ ที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถจริง ๆ สัก 2-3 ศึกพอจะมีไหมครับ
ถ้าเอาที่แสดงถึงการวางแผนที่เหนือชั้นเลย ก็น่าจะเป็นศึกบางแก้วที่ราชบุรีปี 2317 ค่ะ
ศึกนี้เป็นยังไงครับ
ศึกนี้พระองค์ไม่ได้แค่ตั้งรับหรือขับไล่นะคะ แต่ใช้ยุทธวิธีแบบล้อมจับกองทัพพม่าขนาดใหญ่ของงุยอคุงอุ่นได้สำเร็จเลย
คือทำลายกำลังข้าศึกไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นการทำลายขวัญและกำลังของพม่าครั้งใหญ่ แล้วก็มีบันทึกด้วยว่าท่านทรงมีเมตตาไม่ได้สั่งประหารทหารพม่าที่ยอมแพ้ทั้งหมด
สะท้อนหลักมนุษยธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วศึกที่หนักที่สุดล่ะคะ
หนักที่สุดในรัชกาลเลย
อันนั้นคงต้องเป็นศึกอาแซวุนกี้ ปี 2318-39 ค่ะ
อาเซวุนกี้นี่คือแม่ทัพมือหนึ่งของพม่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เก่งมาก พม่ายกทัพใหญ่มาเลยมาตีหัวเมืองเหนือ ล้อมพิษณุโลกอยู่ตั้ง 4 เดือน
นานมาก
ฝ่ายไทยเราต้องยอมสละเมืองพิษณุโลก เพราะว่าเสบียงหมด
อ้าว แล้วอย่างนี้ถือว่าเราแพ้ไหมครับ
ผลของศึกนี้มันยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ บ้างก็ว่าเสมอตัว บ้างก็ว่าจริง ๆ พม่าเสียหายหนักกว่า เพราะถึงจะยึดเมืองได้แต่ก็บอบช้ำมาก และสุดท้ายอาแซวุนกีก็ต้องรีบถอนทัพกลับเพราะว่ากษัตริย์พม่าสวรรคตพอดี
โอ้มีเหตุการณ์แทรกซ้อนเข้ามา
ใช่ค่ะ แต่ที่แน่ ๆ คือพม่าไม่สามารถยึดหัวเมืองฝ่ายเหนือได้อย่างถาวร และศึกนี้ก็ทำให้แม่ทัพคู่พระทัย คือเจ้าพญาจักรี หรือรัชกาลที่หนึ่งของเราเนี่ยได้แสดงฝีมือจนเป็นที่ประจักษ์ ขนาดอาแซหวุนกีเองยังชื่นชมขอเจอตัวเลยนะคะ
โห น่าสนใจมากครับ แล้วถ้าพูดถึงความสำเร็จทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการรบกับพม่าคืออะไรครับ
การยึดคืนและควบคุมดินแดนล้านนาได้สำเร็จในปี 2317 ค่ะ
ล้านนาคือเชียงใหม่และหัวเมืองเหนืออื่น
ใช่ค่ะ เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน พวกนี้ค่ะ คือการที่เราสามารถร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นอย่างพญากาวิละ แล้วก็ตีเอาล้านนากลับคืนมาได้ มันไม่ใช่แค่การขยายอาณาเขต แต่มันคือการสร้างรัฐกันชนที่สำคัญมากๆทางเหนือ
เพื่อป้องกันพม่า
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคเลย แม้ว่าหลังจากนั้นอาจจะต้องมีการทิ้งร้าวเมืองเชียงใหม่ไปชั่วคราวบ้าง เพราะกำลังคนไม่พอรักษา แต่โดยรวมแล้วการได้ล้านนากลับมานี่คือความสำเร็จทางยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ
ฟังดูแล้วพระองค์นี่ทรงเป็นอัจฉริยะทั้งด้านการทูตและการทหารจริง ๆ นะครับ แต่ทีนี้มีเอกสารอีกชิ้นที่มองพระองค์ในมุมที่แปลกออกไปหน่อย
มุมไหนคะ
คือมองผ่านเลนส์ของวีรบุรุษในวัฒนธรรมประเพณี เขาไปเทียบกับทฤษฎีของลอร์ดแลกแลน
อ๋อ ทฤษฎี Hero Pattern หรือแบบแผนของวีรบุรุษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แนวคิดนี้น่าสนใจ มันคืออะไร และมันเกี่ยวกับพระเจ้าตากสินยังไงครับ
อันเนี้ยเขาศึกษาตำนานวีรบุรุษทั่วโลก โดยเฉพาะพวกตำนานกรีก แล้วเขาก็พบว่า เอ๊ะ เรื่องราวของวีรบุรุษเหล่านี้มันมักจะมีโครงสร้างหรือแบบแผนที่คล้ายๆ กันอยู่ประมาณ 22 ข้อ
ครับ
บทความชิ้นนี้เขาก็เลยลองเอาพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมาเทียบเคียงดู ปรากฏว่ามันมีลักษณะที่สอดคล้องกับแบบแผนของแรกแลนด์เนี่ยถึง 17 ข้อเลยค่ะ
17 ข้อจาก 22 ข้อเยอะมากนะครับ มีตัวอย่างไหมครับว่าตรงกันในเรื่องไหนบ้าง
มีหลายอย่างที่น่าทึ่งเลยค่ะ เช่น เรื่องชาติกำเนิดที่อาจจะมีปริศนา หรือมีเรื่องเล่าเชื่อมโยงกับเชื้อพระวงศ์
อ๋อ ที่ว่ามารดาอาจเป็นเจ้าหญิง พระองค์เอี้ยง หรือบิดาอาจเป็นกษัตริย์
ใช่ค่ะ หรือมีเหตุการณ์แปลก ๆ ตอนประสูติ เช่น มีอสุนีบาต งูเหลือมมาขด
ครับ
แล้วก็มีการถูกปองร้ายตอนเด็กแต่รอดมาได้ มีผู้รับเลี้ยงดูอย่างกรณีท่านก็คือเจ้าพระยาจักรี คนละคนกับรหนึ่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ค่อยมีบันทึกเรื่องวัยเด็กชัดเจนนัก ต้องต่อสู้สร้างตัวจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก
อันนี้ชัดเจนมากเรื่องกู้ชาติ
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถเอาชนะศัตรู กอบกู้สถานการณ์ได้ ได้ขึ้นครองราชย์มีการออกกฎหมาย
ครับ
แต่ต่อมาก็อาจจะมีความเสื่อมศรัทธาหรือเหตุการณ์ที่นำไปสู่จุดจบที่ไม่ปกติ
หมายถึงเหตุการณ์ปลายรัชกาลที่มีบันทึกว่าส่งเสียพระสติ
ประมาณนั้นค่ะ รวมถึงการสวรรคตอย่างมีเงื่อนงำที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ว่าธงถูกสำเร็จโทษจริง หรือว่าเสด็จไปนครศรีธรรมราช
ครับ
แล้วก็เรื่องที่พระราชโอรสธิดาไม่ได้สืบราชสมบัติต่อโดยตรง และสุดท้ายคือการที่ท่านได้รับการเคารพบูชา มีอนุสาวรีย์มีศาลสร้างขึ้นมากมายทั่วประเทศ
โหพอไล่เรียงดูแล้วมันก็สอดคล้องกันเยอะจริง ๆ นะครับ การที่เรื่องราวชีวิตท่านมันเข้ากับแบบแผนวีรบุรุษขนาดเนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่ามันสะท้อนวิธีที่คนไทยจดจำเล่าเรื่องของพระองค์
น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะคะ คือการที่พระราชประวัติ โดยเฉพาะในส่วนที่อาจจะมีความคลุมเครือทางประวัติศาสตร์เนี่ย มันถูกเล่าขาน ถูกจดจำในลักษณะที่มันสอดคล้องกับโครงสร้างของเรื่องเล่าแบบวีรบุรุษ มันอาจจะสะท้อนความต้องการของสังคม ที่จะยกย่อง เชิดชู จดจำผู้นำที่สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะคนที่ก้าวขึ้นมาจากสามัญชน หรือจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังมาเป็นผู้กอบกู้
มันกับว่าแบบแผนนี้มันช่วยทำให้เรื่องราวมันทรงพลังขึ้น น่าจดจำขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถถ่ายทอดคุณค่าบางอย่าง เช่นความกล้าหาญ ความเสียสละ ความมุ่งมั่นได้ง่ายขึ้นด้วย
เหมือนเรื่องราวของพระองค์กลายเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์ของชาติไปแล้ว ผ่านการเล่าเรื่องแบบนี้
อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์มันจะซับซ้อนหรือยังถกเถียงกันอยู่ แต่ภาพจำหลักๆ ที่คนมีต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินก็คือภาพของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ผู้กอบกู้เอกราชสร้างชาติขึ้นมาใหม่จริง
ครับ ซึ่งภาพลักษณ์นี้ก็แข็งแรงแล้วก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ๆ ใช่ค่ะ
ครับ จากที่เราได้คุยกันในรายละเอียดจากแหล่งข้อมูลต่างๆ วันนี้ก็ทำให้เห็นภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในหลายมิติมาก ๆ นะครับ
ค่ะ ทั้งความมุ่งมั่น ความทรหดในการรวบรวมบ้านเมืองที่แตกสลายไปแล้ว
ความหลักแหลมทางการทูตที่พลิกสถานการณ์กับมหาอำนาจอย่างจีนได้
แล้วก็พระปรีชาสามารถทางการทหารที่ต้องรับศึกหนักรอบด้านจริง
รวมถึงมิติทางวัฒนธรรม ที่เรื่องราวของท่านถูกจดจำถูกเล่าขานในฐานะวีรบุรุษต้นแบบ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่ามันเป็นนกลไกที่สังคมใช้ทำความเข้าใจและยกย่องผู้นำคนสำคัญยังไง ท่ามกลางข้อมูลที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์100%
ๆ เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อน มีหลายชั้น แล้วก็เต็มไปด้วยบทเรียนจริง ๆ ค่ะ เราได้เห็นความพยายามอย่างที่สุดเลยในการสร้างชาติขึ้นมาใหม่ ภายใต้แรงกดดันมหาศาล
ครับ และในตอนท้ายนี้ก็อาจจะลองทิ้งคำถามไว้ ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ คตของพระองค์เนี่ยมันยังคงมีทั้งข้อเท็จจริง ข้อสันนิษฐาน แล้วก็เรื่องเล่าที่คล้ายๆตำนานปะปนกันอยู่เยอะมาก สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อความเข้าใจที่เรามีต่อความเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
แล้วมันสะท้อนวิธีที่สังคมเราสร้างและรักษาความทรงจำเกี่ยวกับวีรบุรุษของตัวเอง โดยเฉพาะวีรบุรุษที่มาจากจุดเริ่มต้นที่ท้าทายมากๆ อย่างพระองค์เนี่ยได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดต่อยอดได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้การพูดคุยของเราก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ